สวัสดียาม เที่ยงนะฮะสวัสดีครับ ดูบรรยากาศริมคลอง สองฝากฝั่ง ทางลงฝั่ง เป็ดนะเป็ดเป็ดเป็ด ลาบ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 นะฮะ เขาร้องแบบเป็นลางมากเลย ลาบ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 นะฮะเขาไม่ให้บอกว่าต้ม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 นะฮะ <laughs> เขาบอกต้องลาบอย่างเดียวเลยนะ สุดทางนะฮะเป็นทางโค้ง ป่าไผ่อันยาว ปีนี้น้ำไม่ลดนะน้ำก็ใส ลมชิวๆเนาะ อากาศเย็นเย็น เดี๋ยววันนี้ฮะวันนี้จะไปทำ ขนกฐินเนาะวันนี้ไปทำขนกฐินนะฮะ ฝากพี่ติดตามด้วยนะครับฝากพี่ติดตามด้วย นะฮะเราจะมีการไลฟ์สดเนาะ ลอยน้ำมาอะไรเอ่ยลอยน้ำมา ลอยน้ำมาไวๆนะ นี่ตอนนี้น่าจะเป็นน้ำลงนะ ไม่ใช่น้ำขึ้นแล้วล่ะ นะฮะ น่าจะเป็นน้ำลง ปีนี้ไม่ต้องไปลอยไหนนะลอยในคลองนี่แหละฮะ ลอยในคลองนี่แหละ ลอยเสร็จกับไฟไหม้ริมคลองพอดีเลยฮะ <laughs> ไม่ต้องถางนะไม่ต้องถางนะครับ ไม่ต้องถางด้วยนะฮะ ว่าน้ำเริ่มไหลแรงกันนะเนี่ย ตีกลับแรงมากเลย ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะแก้วตานะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ